คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันนี้ เป็นเพียงสถิติและแนวทาง ในการหาซื้อเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ จากช่องเก็งหวยลอตเตอรี่หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ สำหรับรอบนี้นะฮะก็จะมาพูดถึง สูตรหลักหน่วยล่างตัวเดียวนะหลักหน่วยล่างตัวเดียวนะครับ ซึ่งสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรที่ เดินดีมากนะเดินดีมากนะ แล้วก็จะใช้สูตรนี้สูตรเดียวในเป็นเป็นหลัก นะสูตรนี้สูตรเดียวเป็นหลักในการคำนวณเลขล่างนะครับ ก็ ขอแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงนะเผื่อท่านที่มาใหม่นะ คือ เราจะใช้เรียงเบอร์นะครับ เป็น ตัวตั้งต้นในการคำนวณนะแล้วก็ไม่มีการนำเลขอื่นมา ใช้ทั้งสิ้นนะไม่มีการสมมุติเลขขึ้นมาทั้งสิ้นนะ ใช้เลข ที่กองฉลากออกมาหาตำแหน่งบวกกันได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นไม่มีการบวกลบไม่มีการตั้งตัวเลขขึ้นมาใหม่ นี่คือเอกลักษณ์ของช่องนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเส้นสีแดงเป็นเส้นที่ขีดเพื่อให้สังเกตว่าเรากำลังคำนวณอยู่ในงวดไหนนะเป็นจุดสังเกตสี่งวดขีดหนึ่งครั้ง ตอนนี้เราคำนวณใน คำนวณในตำแหน่งใต้เส้นสีแดง นะ ในวันที่หนึ่งธันวาหกเจ็ดนะ งวดที่นำมาเปรียบเทียบก็คือทุกวันที่หนึ่งนะวันที่หนึ่งเว้นไปสี่งวดหนึ่งตุลาเอามาเปรียบเทียบหนึ่งสิงหาเอามาเปรียบเทียบ หนึ่งมิถุนาเอามาเปรียบเทียบ หนึ่งเมษาเอามาเปรียบเทียบนะว่าสถิติมันมายังไงนะครับ เอาเริ่มเลยนะครับเริ่มเลยนะหลักหน่วย นะหลักหน่วย ล่างตัวเดียวซึ่งถ้าเราได้หลักหน่วยล่างมาแล้วหมายความว่าเรา เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ เพียงสิบใบเท่านั้นก็มีสิทธิ์ถูก เลขท้ายสองตัวนะครับเพียงแค่สิบใบมีสิทธิ์ถูกเลขท้ายสองตัว นะครับหรือ เอ็น สาม ก็จะยิ่งดีใหญ่เลยเพราะว่า จะได้รางวัล มากพอสมควรนะครับ อ่ะตามนี้เลยนะครับ เริ่มจากวันที่หนึ่งเมษาที่ออกเก้าสิบนะ ออกเก้าสิบ เลขที่คำนวณนะจากตำแหน่งตรงนี้นะ เอามาในตำแหน่งของวันที่สิบหก กุมภา นะ เลข เอ่อเลขท้าย สามตัวครั้งสุดท้ายนะหรือครั้งที่สองเอามาเอาตำแหน่ง หลักร้อยบวกหลักสิบมาบวกกันทุกงวดนะ อ่ะเริ่มจากนี่เลยนะ เจ็ด บวกสามเท่ากับศูนย์นะอ่าโอเคโอเคเลื่อนมาให้ดูแล้วนะฮะ เริ่มจากวันที่วันที่อ่า โอเคมองเห็นแล้วนะ หนึ่งเมษาหกเจ็ดงวดที่ออกเก้าศูนย์ เอาตำแหน่ง นี้มานะตำแหน่งนี้มาคือ เลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เอาหลักสิบกับหลักหน่วยบวกกันนะทุกงวดตามแบบนี้นะครับอ่าโอเคศูนย์บวกเจ็ด สามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์นะครับ อ่าสามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ เอาให้ชัดๆอ่าสามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ดูว่าเลขศูนย์มาไหมนะเลขศูนย์มาไหมอ่ามันถ้ามามันจะวิ่งมาตามเส้นลูกศรนี้นะฮะ วิ่งมาที่ งวดวันที่หนึ่งเมษา ศูนย์ มาออกเก้าศูนย์นะครับ <coughs> ขอโทษครับ ต่อไป <coughs> งวดต่อไปก็คือในตำแหน่งเดียวกันเลยนะ สองบวกศูนย์ได้สองมาไหม มาสองแล้วก็มาในหลักหน่วยด้วยนะ ศูนย์สองมาในหลักหน่วยนะครับ อ่าผมเลื่อนขึ้นไปโอเค อ่าเลขสอง มาในหลักหน่วยนะครับ ต่อไปงวดต่อไป หาตำแหน่งเดิมสี่บวกสองเท่ากับหก วิ่งมาตรงงวดวันที่หนึ่งสิงหา ออกหก ในหลักหน่วยนะครับเน้นตรงหลักหน่วยนะครับ ต่อไปเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า วิ่งมา ได้เก้าในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ ต่อไป เลขสี่บวกเก้าเท่ากับสาม ตรงกับงวดวันที่หนึ่งนะอ่าโอเคขอโทษ ในวันที่หนึ่งธันวางวดนี้สีเหลืองนี่นะครับ ตำแหน่ง สี่ บวกเก้าเท่ากับสาม มันควรจะวิ่งมาอยู่ที่ ตรงนี้นะครับในตำแหน่งหลักหน่วย มันควรจะมาอยู่ในตำแหน่งหลักหน่วยตรงนี้คือเลข สาม นะมันควรจะมาอยู่หลักหน่วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะนำไปสรุปนะในอีกหน้าหนึ่งเลยนะครับ <coughs> ขอโทษนะครับขอโทษมากๆเลย <coughs> เป็นเวลาเช้านะ ขอโทษอย่างแรงสำหรับ เอฟ ซี นะครับ จะมีเสมหะ ซึ่ง ก็ทานยาอยู่เป็นประจำแต่ก็ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับก็ประทานโทษ นะ สรุปหลักหน่วยล่าง หนึ่งธันวาคมหกเจ็ด เราได้เลข สาม นะ ได้เลขสามตัวเดียวนะได้เลขสามตัวเดียว ซึ่งถ้าเผื่อเราซื้อก็จะทำเครื่องหมายไว้อย่างนี้ทำสัญลักษณ์อย่างนี้ เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สาม หมายถึงว่าเราใส่ตัวเลขข้างหน้าเข้าไป นะใส่ตัวเลขข้างหน้าเข้าไป ก็เป็น หนึ่ง สาม สอง สาม นะ สาม สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม นะ เจ็ด สาม แปด สาม นะ เก้า สาม ศูนย์ สาม สิบตัวนะสิบตัวสามารถที่จะซื้อสลาก เอ็น สาม สลากกินแบ่งรัฐบาล ในตำแหน่งที่ หลักหน่วยเป็นเลขสามนะเลือกมาสิบคู่ นะ ง่ายๆไม่ยาก สำหรับท่านที่ สนใจนะครับ อยากจะได้ตัวเลขที่น้อยกว่านี้นะ เหลือประมาณสามชุด นะ ใส่หลักสิบเข้าไปนะครับ ท่านที่สนใจก็กรุณาทักมาได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ M A R K N U A L สอง สี่ เก้า เจ็ด นะฮะ แคปหน้าจอไปเลยนะครับ แล้วทักมาแล้ว ตัวเลขก็จะลดน้อยลงไปนะครับ ขอให้ท่านโชคดีกรุณากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม ให้ทางช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ